บริษัทปตท.จำกัดมหาชนสนับสนุนงบประมาณจำนวน 200,000 บาทเพื่อจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา นายธีรนันท์ไกรทองสุขผู้จัดการฝ่ายบริหารคลังภาคตะวันออกบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพร้อมด้วยนายสุมิตรทรัพย์ศาสตร์ผู้จัดการแผนกบริหารจัดการทั่วไปคลังภาคตะวันออกและพนักงานฝ่ายบริหารคลังภาคตะวันออกบริษัทปตท.จำกัดมหาชนมอบเงินสนับสนุนงบประมาณจำนวน 200,000 บาทให้กับแพทย์หญิงกรวิภาจิรตุลธรผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาเพื่อจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ประจำปี 2567 ช่วยเพิ่มศักยภาพโรงพยาบาลในการรองรับผู้ป่วยและการให้บริการรักษาพยาบาลโดยมีครุภัณฑ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยและตอบโจทย์การรักษาพยาบาลให้กับผู้ป่วยช่วยให้การวินิจฉัยโรคอย่างมีประสิทธิภาพโดยมีคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาพร้อมด้วยสื่อมวลชนร่วมเป็นสักขีพยานที่พิพิธภัณฑ์สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี นายธีรนันท์ไกรทองสุขผู้จัดการฝ่ายบริหารคลังภาคตะวันออกบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเปิดเผยว่าสำหรับการมอบเงินสนับสนุนการจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาจำนวน 200,000 บาทในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ปตท.จัดขึ้นทุกปีเพื่อท้องถิ่นและชุมชนส่งเสริมและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น โดยโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาเป็นโรงพยาบาลในสังกัดสภากาชาดไทยขนาด 500 เตียงเปิดให้บริการทางการแพทย์ครบวงจรแก่ประชาชนทั่วไปและนำระบบบริหารงานคุณภาพมาใช้พัฒนางานเพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของผู้มารับบริการนับเป็นโรงพยาบาลที่เป็นที่พึ่งด้านสุขภาพของประชาชนภาคตะวันออก
เงินจำนวนนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราจัดขึ้นทุกปีนะครับ นะโดยที่เรา มีคำมั่นสัญญานะครับกับทางชุมชนไว้นะครับว่าเราก็จะมีการสนับสนุนส่งเสริมเรื่องของสุขภาพนะครับโดยกิจกรรมนี้ก็คือเรา มอบเงินผ่านทางโรงพยาบาลนะครับซึ่งในพื้นที่ แหลมฉบัง ที่เป็นที่ตั้งของคลัง ก๊าซเขาพญานะครับก็และคลังน้ำมันศรีราชาเนี่ยก็มีอยู่2โรงพยาบาลนะครับปีนี้เรามามอบที่โรงพยาบาลสมเด็จนะครับ เราหวังว่าเงินจำนวนนี้นะครับก็จะได้มีส่วนหนึ่งที่ ทำประโยชน์ให้กับชุมชนและสังคมนะครับนะผ่านทางโรงพยาบาลที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการที่จะไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับส่งเสริมสุขภาพใน การรักษาพยาบาลให้ดีต่อไปนะครับ
ในฐานะเป็นตัวแทนของโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชานะคะ ก็ขอขอบคุณทางปตท.มากที่ให้การสนับสนุนโรงพยาบาลเราค่ะ ทางโรงพยาบาลเราก็จะได้รับเอาเงินที่ได้ในวันนี้เนี่ยไปใช้กับผู้ป่วยเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้ป่วยที่มารับบริการที่เราค่ะ